การที่เราจะมายืนอยู่ในจุดนี้ได้เนี่ยพี่ผ่านอะไรมาเยอะมากเจ้าของบริษัทเรียกมาบอกว่าถ้าอัลบั้มชุดนี้ไม่ดังก็แยกทางนะทางใครทางมัน มันก็ถอดใจอะเนาะ
เวลาเราเจอกับอุปสรรคอะค่ะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราผ่านมันไปได้
จุดสำคัญของพี่คืออยู่ที่แม่เราไม่รู้หรอกแม่80แล้วแม่จะอยู่กับเราได้กี่วัน
แล้วถ้าวันนั้นมาถึง พี่จะ อยู่ต่อยังไงอะ เส้นทางความสำเร็จของเธอคนนี้ ศิลปินนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ตลอดระยะเวลา 30 กว่าปีที่ผ่านมา กับทุกๆก้าวของชีวิตที่เธอคนนี้ต้องฝ่าฟัน เพื่อแสดงถึงศักยภาพและพรสวรรค์ให้ทุกคนได้รู้จักและยอมรับ เสน่ห์และตัวตนที่ไม่เหมือนใคร กับบุคคลต้นแบบของเราในวันนี้ คุณฮายอาภาพร นครสวรรค์ค่ะ พี่ฮายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ไดสวัสดีค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาที่รายการ DNATALK บุคคลต้นแบบ หนูขออนุญาตถามคำถามนี้กับพี่ฮายก่อนเลยว่า
ยิงเลยนะ
หลายสิบปีในวงการบันเทิง กับการที่เราเห็นพี่ฮายทำอะไรมาต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย คิดว่าวันนี้ตัวเองประสบความสำเร็จแล้วหรือยังคะ
น่าจะใช้คำนี้ได้แล้วนะไดจ๋า จริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาการเดินทางบางทีไปย้อนดูงานต่างๆฉันทำอะไรเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย บางทีเราทำงานเหมือนไดอะไดก็เป็นคนทำงานทุกวันซึ่งเราไม่ได้ดูโปรไฟล์ของตัวเองอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้บางทีเรามาดูแล้ว เข้าไปดูใน TikTok เข้าไปดูในเว็บต่างๆแพลตฟอร์มโน้นแพลตฟอร์มนี้อุ๊ยฉันเคยทำตรงนี้ด้วยเออใช่เออใช่แล้วเออใช่มันตลอดเวลา
อาภาพร นครสวรรค์คุณเคยผ่านอะไรมาแล้วบ้างคะ
โอ้โหถ้าใช้คำนี้เนี่ยมันเยอะมากอะถ้าเขียนเป็นตำรานะต้องใช้คำว่าตำราเลยนะ
ค่ะ
มันคงจะหนามากนะไดจ้ะ
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการนะเรามีเสื้อผ้ามา3ชุด มาแบบเด็กกระโปโลเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่หวัง จะมาประสบความสำเร็จในกรุงเทพเหมือนคนอื่นทั่วไป ซึ่งเราไม่ได้มีความรู้มาใช้ความรู้แรกกับการทำงานไม่ใช่ อันนี้เรามาแบบ นักร้องบ้านนอก คนหนึ่งอะไรแบบนั้นมันผ่านอะไรจนแบบว่าเราอยากจะ นั่งเล่าเรื่องแบบเนี้ย เราอยากจะมีรายการที่มานั่งเล่าเรื่องให้เด็กรุ่นหลังเขาฟังว่าเฮ้ยกว่าเขาจะมาเห็นว่าเฮ้ยอาภาพรรวยจังเลยอาภาพรมีบ้านหลังใหญ่อาภาพรประสบความสำเร็จทำไมรวยนักหนาอยากบอกว่าหนูพี่ไม่ได้หยุดเลยนะพี่ทำงานทุกวันการที่เราจะมายืนอยู่ในจุดนี้ได้เนี่ยพี่ผ่านอะไรมาเยอะมาก ผ่านการตายก็ผ่าน มันเยอะมากกับการที่เราจะต้องเจออุปสรรคทั้ง จิตใจทั้งร่างกายทั้ง ทุกอย่างความรู้สึกมันเยอะมากอะ
งั้นเริ่มตั้งแต่เรา มาเข้ากรุงเทพก่อนนะตอนนั้นน่ะ
เป็นคนไม่เคยนั่งรถไกลต้องบอกอย่างนี้เลยเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ไม่เคยนั่งรถไกลมีเงินมา700มีเสื้อผ้ามา3ชุดพ่นพิษมาตลอดทางจนเพื่อนๆเนี่ย โอ้ยคือเป็นคนที่เมารถหนักมากพอถึงสำนักงานที่ เขาประกาศรับสมัครหางเครื่อง นักร้องประจำวงนักร้องขั้นเวลานั่นเอง มาถึงเขาก็บอกใครร้องเพลงเป็นบ้างเจ้านายนะใครร้องเพลงเป็นบ้างทุกคนก็รู้ว่าเราประกวดร้องเพลงอยู่ที่รายการ ดังรายการหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ทุกคนก็พูดเราช่วยเราอะไรเงี้ย ระหว่างนั้นกำลังผะอืดผะอมอยากจะอาเจียนมากแต่ก็ร้องให้เขาฟัง จนเหลือคณะเลยมาเสียงดวงอะไรเงี้ยก็ร้องเขาบอกเสียงน่าสนับสนุนแต่หน้าไม่ทันสมัยเลย บูลลี่หน้าตาตอนนั้นถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะเรียกบูลลี่อะเนาะดำตอนนั้นน่ะไดจ๋าพี่มาแบบดำเป็นปลิงเลยอะ คือเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่ทำไร่ทำนาดำแดดกล้านแดดกล้านลมมา ก็น่ะก็อยู่มาก็เนี่ยก็ไปกับเขาเดินสายเป็นหางเครื่องด้วยนะเป็นหางเครื่องขายของหลังเวที
เป็นหางเครื่องเป็นนักร้องขั้นเวลา
นักร้องขั้นเวลาขายของ
ขายของหลังเวทีเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าขายของหลังเวทีคืออะไรยังไง
หลังเวที ก็ รู้สึกได้ว่าทุกคนหิวข้าวทุกคนอยากกินโน่นอยากกินนี่ทำไม มันน่าจะมีร้านค้าย่อมๆอยู่บนรถบัสเนาะ นักดนตรีกับ หางเครื่องมันจะต้องไปคันเดียวกันประมาณ 30-40 คน ตรงนี้ก็จะมีรายได้ดีกว่าที่เราร้องเพลงดีกว่าที่เราเต้นหางเครื่องอีก หนูรู้ไหมรายได้ตรงเนี้ย พี่ไฮได้วันหนึ่งประมาณกำไรหักแล้วประมาณ 300-400 บาท
อืม
สมัย30 ปีที่แล้วนั่นมันมีหัวการค้าตั้งแต่เด็กก็ทำอย่างนี้มาตลอดจนเจ้านายก็เห็นว่าเอาร้องเพลงขั้นเวลาไอ้นี่ลูกบ้ามันดีเขาก็เลยลองให้ไปใส่เสียงก็ร้องเขาก็บอกมันก็ยังไม่เก่งพอนะในการร้องเพลงเขาก็ให้ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากวันนั้นน่ะ เขาก็ดัดแปลงให้เรามาเป็นนักร้องร้องไม่ได้ร้องเพลงเพราะนะร้องเพลงแบบเป็นเพลงแปลงอ่ะเหมือนบุญโทนพระไม่ทำบุญโทนคนหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอัลบั้มแรก แล้วดันขายได้ไดจ๋าก็ขายได้อยู่เกือบแสนตลับตอนนั้นเป็นเทป
เยอะนะ
ไดเทปม้วนหนึ่งตอนนั้น55 บาท ขายหน้าเวทีเวลาพี่ขึ้นร้องพี่ก็บอกว่าถ้าสนใจนะคะนี่ค่ะมีเด็กไปเดินขายมาได้ 200-300 ม้วน ต่อหนึ่งคืนมันก็เลยกลายเป็นว่าจะต้องมีอัลบั้มที่2ที่3เกิดขึ้น ก็เนี่ยทุลักทุเลมาตอนนั้นไม่ได้ใช้ชื่ออาภาพรนะใช้ชื่อน้องนิดสิทธิ์บุญโทน
แล้วกลายมาเป็นอาภาพรนครสวรรค์ได้ยังไงคะ
ตอนนั้นไม่ได้ใช้ชื่ออาภาพรนะใช้ชื่อน้องนิดสิทธิ์บุญโทน
แล้วกลายมาเป็นอาภาพรนครสวรรค์ได้ยังไงคะ
พี่ยิ่งยงยอดบัวงามเนี่ยมาเป็นนักร้องที่ ไม่ใช่ค่ายที่พี่ไฮอยู่นะ เป็นค่ายของพี่พมรอโนไทย เอามาฝากขายก็คือสมศรี1992กดดัง ดังเฉยเลยเพลง เป็นเพลงเขมรจนเจ้านายที่ขายเทปให้จนเขาบอกว่าเพลงอย่างนี้มันจะดังได้ไงวะ พอวางตลาดไปได้สักประมาณ3 อาทิตย์หนูเทปออกวันหนึ่งหมื่น 20,000 30,000ของพี่ยงอะสมศรี1992อะทีนี้นักร้องลูกทุ่งสมัยนั้นถ้าดังปั๊บ มันก็จะมีนักร้องเพลงแก้ มันเหมือนกับเป็นคู่ดูโอสมัยนี้เขาก็เรียกเป็นคู่จิ้นนะเนาะเขาก็เลยเห็นอีนี่เดินไปเดินมาก็เลยจับมาร้องคู่กับพี่ยิ่งยงพี่ให้ขายได้เกือบล้านม้วน
โอ้โห
แต่ของพี่ยงขายได้4 ล้านกว่าม้วน สมศรี1992ก็เลยเกิดมาเป็นอาภาพรแต่การเดินทางมาตลอดนั้นนะหนูจนจะเลิกแล้วจะเลิกร้องเพลงแล้วเพราะมันเข้าอัลบั้มที่9เริ่มเข้าปีที่9ที่อีนี่ยังหาเงินให้บริษัทไม่ได้เลยจนบริษัทเจ้าของบริษัทเรียกมาบอกว่าถ้า อัลบั้มชุดนี้ไม่ดังก็แยกทางนะทางใครทางมัน
นั่นหมายความว่าอาภาพรนครสวรรค์ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จถึงขนาดนี้มันมีจุดเปลี่ยนตรงที่ว่า อัลบั้มนั้นน่ะ มันคืออัลบั้มที่ถ้าไม่ปังก็คือพังเลย
คือมีสองทางให้เลือกก็คือต้องออกจากวงการไปเลยเพื่อไปทำอะไรก็ได้เพราะว่าเขาไม่เอาเราแล้วจนมีวันหนึ่ง เทป เลิกแล้วค่ะเนี่ยออกไปเดือนครึ่งแล้วตลกทุกคณะ10 กว่าคณะขึ้นมาเขาก็ใส่ชุดมาเต้นเพลงเราเลิกแล้วค่ะหนูเลิกก็คือทุกคณะเลยขึ้นไปก็ต้องเอาเพลงเนี้ยเปิดแล้วก็เล่นแล้วก็ล้อเลียน เราก็เอ๊ะทำไมเพลงมันก็ตลกเล่นเยอะแยะเลยเราไปนั่งรอตั้งแต่6 โมงอะเป็นนักร้องคั่นเวลาจริงๆเพราะเราไม่มีชื่อเสียงเขา
แป๊บนึงนะคะเรามีอัลบั้มเป็นของตัวเอง ปลายปี
39 จะเข้า 40
39เลิกแล้วค่ะ มาอัลบั้มที่9ของอาภาพรนครสวรรค์เลิกแล้วค่ะปี 2539เราคิดว่ามาถึงระดับนั้นอะต้องดังแล้ว
อือหือ ต้องดังแล้ว
แต่ไม่ไปเล่นงานนั่งรอตั้งแต่
6 โมงเย็นจนถึงตี 2
แล้วในระหว่างรอ6 โมงเย็นถึงตี 2ก็เห็นตลกคณะต่างๆเอาเพลงเรามาร้องมาร้องมาร้อง่นั่นแสดงว่าเฮ้ยจริงๆเพลงเรามันก็ดังนะแต่ทำไมตัวนักร้องนั่งอยู่แล้วต้องรอให้คนอื่นอะ
ทุกคณะใช ใช่ นั่งแบบ จริงหนู
ขึ้นไปแล้วก็ร้องเพลงเราร้องเพลงเรา ตอนนั้นความรู้สึกของเราเป็นยังไงคะ
เราก็มีความรู้สึกทำไมว่าเพลงก็ดังนี่หว่าตลกเอาไปเล่นนะแล้วทำไมเทปมันขายไม่ได้เราก็นั่งคิดเล่นๆนะเนาะโอเคเราก็คงต้องเลิกแล้วล่ะอาทิตย์หนึ่งผ่านไปรายการทีวีติดต่อมารายการแรกเลย
ในชีวิต
ไม่เคยออกทีวี
เขาติดต่อมาทำอะไรคะ
เขาติดต่อมาว่าเพลงเนี้ยใครเป็นคนร้องอยากเอานักร้องมาสัมภาษณ์แบบเราคุยกันแบบนี้จากที่ใดค่ะ9ปีที่ขับรถผ่านวิลล่ากับพระราม9มีนักร้องขึ้นชื่อยิ่งยงยุ้ยญาติเยอะใครตกใครเต็มไปหมดสุนารียอดรัก คือถ้าใครไปรับเชิญก็จะมี
ค่ะ
นักร้องนั้นๆขึ้นรูปเราอยากมีรูปแบบนี้ขับรถผ่านทุกวันไปงานมา
ค่ะค่ะ
มันก็ถอดใจอะเนาะแบบว่าโอเคมันคง
เลิกแล้วค่ะ
ไม่ใช่ทางของเรา
คงต้องเลิกร้องแล้วค่ะ
ใช่มีวันหนึ่งขับรถผ่านแล้วเราเห็นรูปเราอะ กรี๊ดแบบไหนพี่กรี๊ดแบบอ้ายฉันมีรูปแล้วแล้วแบบว่า มันดีใจอะแล้วมันแบบว่า มันมาถึงแล้วเหรออะไรเงี้ย
การที่เราได้ออกทีวีวันนั้นมันทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือจากที่เรานอนรอคอยงาน ว่าเมื่อไหร่จะมา ทีนี้งานนะวันหนึ่งติดต่อมา3ที่7ที่9ที่เรารับได้เต็มที่คือ9ที่
ฮะ
คุณแม่วิ่งงาน9ที่ต่อ1วันก็เก็บเงินมาเรื่อยๆจนลืมบอกว่าไปโปะทุกอย่าง ก็เลยเป็นคนที่ไม่อยากเป็นหนี้ไม่ชอบเป็นหนี้เราจำแม่นเลยกับการเป็นหนี้เราต้องขับรถหนีเขาทุกวันพอจะเก็บเงินได้เป็นก้อนปั๊บเราไปโปะค่าบ้านไปโปะค่ารถทุกอย่างโปะหมด
พี่ไฮเนี่ย ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงแล้วตอนหลังๆเนี่ยก็ทำงานพิธีกรด้วยหนักไปทางคอมเมนต์แล้วก็งานเนี่ยคิวแน่นตลอดเวลา
คอมเมนต์
เคยคิดไหมคะว่าเราจะหยุดทำงานเมื่อไหร่
จริงๆอยากหยุดนะได จริงๆอยากหยุดนะบางครั้งอ่ะมันเหนื่อยอ่ะเนาะด้วยวัยของเราด้วย แต่มันยังหยุดไม่ได้ด้วยถ้าตัวเราอ่ะโอเคเราสบายอยู่แล้ว แต่เป็นคนที่มองเห็นพี่น้องทุกคนเขายังไม่ได้สบายเหมือนเรา เราก็พูดให้เขาขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งแต่การบริหารของเขาเขาก็บริหารกันไม่ได้เก่งอ่ะ เราก็ยังต้องช่วยเหลือเขาอยู่แต่ช่วยห่างๆเพราะฉะนั้นเรายังทำไหวอยู่ใช่ไหมอาภาถามตัวเองตลอดอ่ะทำไหวทำไปทำไปเรื่อยๆ ก็เหมือนได้ทำบุญไปด้วย
คือเคยถามพี่ไฮอยู่เสมอว่าพี่รวยมากเลยนะพี่แบบเงินพี่เยอะมากเลยนะ
ชอบพูด
และพี่ไฮบอกว่าไม่ได้หรอกได เพราะพี่อ่ะมีคนที่ต้องดูแลเยอะ ทำไมพี่ไฮถึงเลือกที่จะดูแลทุกคนมากกว่าที่จะเป็นความรู้สึกที่ว่าฉันเอาตัวฉันเองรอดคนเดียวก็พอ
นั่นน่ะสิบางทีก็ถามตัวเองนะไดว่าทำไมเราไม่หลับหูหลับตาบ้าง น่าจะเป็นเพราะว่า เขาคงขีดเส้นมาให้เราแล้วล่ะว่า ถ้าไม่มีเธอพวกเขาลำบากนะ
แต่พี่ไฮเคยโหยหาความรักอยากมีแฟนอยากมีสามีบ้างไหมคะ
ใช่ มีบ้างบางอารมณ์แต่พอคิดไปปั๊บเราก็ต้องหยุดด้วยตัวเองว่า ถ้าเรามีปั๊บเขาจะดูแลพี่น้องเราแบบนี้ไหม เขาคงจะต้องขัดกับเราแน่ถ้าเราให้เงินญาติคนนี้ที่เขาลำบากมาเนี่ยขอสักก้อนหนึ่งหรือว่าเราจะให้แม่หรือเราจะให้พี่หรือเราจะให้น้องอ่ะมันต้องทะเลาะกันแน่ๆ ตอนนี้เราตัดสินใจอะไรแล้วเราก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเราไม่ต้องปรึกษาใครอะไรแบบเนี้ย มันก็เลย ตัดความสุขของตัวเองออกไปเลย เราก็หาความสุขอย่างอื่นมาทดแทน โดยการทำงาน อยู่กับเพื่อนสาว อยู่กับเพื่อนๆเฮฮาและยิ่งตอนนี้ มีโซเชียล ชาวเน็ตทั้งหลายเราท่องโลกได้เลยมันก็ได้หาทางออกอีกแบบหนึ่ง มันก็อยู่ได้นะได
เหงาบ้างไหมคะ
เหงา เหงานะจริงๆนะ ไม่ใช่ไม่เหงานะบางครั้ง เราไปเจออุปสรรคเราไปเจอปัญหาอะไรหนักๆเราก็อยากมีใครสักคนหนึ่งที่คุยกับเราได้ทุกเรื่อง บางอารมณ์เรามีนะตรงนั้นนะแต่อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่รู้จะโทษเบื้องบนหรือว่าโทษตัวเองว่าเรากลัวมากเกินไปหรือเปล่า ไม่รู้ น่าจะเป็นเพราะเขาสั่งมาให้เป็นอย่างนี้ป่ะไม่รู้ได้ บางทีสงสารตัวเองเหมือนกันแบบ
แล้วเวลาเหงาเวลาเราเจอกับอุปสรรคอะค่ะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราผ่านมันไปได้
ตัวเราเองนี่แหละ กับผู้หญิงคนหนึ่งที่มายืนอยู่ในจุดนี้ได้ บางทีก็เฮ้ยดูกระจกเธอเก่งนะไฮ เธอไม่ได้มีความรู้ติดตัวมาเลยเธอไม่ได้จบปริญญาตรีปริญญาโทหรือว่าเธอไม่ได้เป็นด็อกเตอร์แต่เธอมายืนอยู่ในจุดนี้ได้ยังไง ช่วยทุกคนได้ยังไงพี่น้อง ทุกคนดีขึ้นคือจุด ต้องบอกเลยว่าจุดสำคัญของพี่คืออยู่ที่แม่ เหลือคนเดียว เหลือคนที่เรารู้สึกว่าเราต้องแคร์ในโลกใบนี้อยู่คนเดียว เท่านั้นอย่างปีใหม่ปีนี้อะเนาะปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยโอเคโควิดเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้แน่นอนใช้ชีวิตให้มันมีคุณค่าก็โดยการดูแลผู้หญิงคนนั้น ก็คือแม่ ให้แกมีความสุขคือแม่เนี่ยเขาจะเหมือนเด็กลงทุกวันทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้นเราต้องรองรับอารมณ์คนแก่ดุก็ไม่ได้ตีก็ไม่ได้ถ้าเด็กดื้อหลานดื้อเราตีนะได้อันนี้เราตีไม่ได้เราดุไม่ได้เราพูดเสียงดังไม่ได้มันเหนื่อยมากมันทรมานมากแต่เราก็นึกย้อนกลับไปว่าสมัยตอนเราเป็นเด็กอะเราพูดคำนึงเขาเย้ เอาอีกเอาอีกเอาอีกกินข้าวได้ วันนี้กินข้าวได้เยอะจังเลยอะไรเงี้ยเอาเขาทำไมทำเราได้ค่อยๆจูงมือเราค่อยๆเดินทีละก้าวเราล้มลุกเขาก็อุ้มเราขึ้นมา เฮ้ย แค่นี้ทำไมเราทนเขาไม่ได้ อยู่กับเขา3 ปีที่ผ่านมาแต่ก่อนโควิดนั้นเที่ยวทุกปีไปทิ้งร่างไปที่ไหนก็ได้ที่ เป็นตัวเราเองแต่ปีนี้ ก็วางแผนเหมือนกันก็จะลากเอาผู้หญิงคนนี้ไปด้วยทุกๆที่ เราไม่รู้หรอกแม่80แล้วแม่จะอยู่กับเราได้กี่วัน เพราะฉะนั้นวันไหนที่ไม่มีเขาเราจะได้รู้สึกไม่เสียใจ แต่คิดที่ไรก็ใจแวบทุกทีเพราะว่านั่นคือหัวใจของเราพี่ภาวนาทำบุญทุกครั้งภาวนาว่า ขอให้แม่ไปก่อน ไม่อยากพูดเลยอ่ะ
แล้วถ้าวันนั้นมาถึง พี่จะ อยู่ต่อยังไงอะ
ชีวิตมันต้องเดินมันต้องเดินเดินต่อแต่เราก็ต้องแข็งแรงอะเพราะว่า เราก็มานั่งคิดอีกทีหนึ่งว่า ไม่มีบ้านไหนที่ไม่มีใครตาย ทุกบ้านมีการสูญเสียหมดถูกปะ แต่ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าวันนั้นยังมาไม่ถึงก็เลยพยายามทำใจอยู่ตลอดเวลาทุกวันหนูเพราะว่าเห็นแม่เนี่ย แก่ๆลงทุกวันทุกอย่างมันเสื่อมโทรมลงทุกวันทุกวันก็ต้องอยู่ให้ได้ มันก็ต้องขอบคุณร่างกายขอบคุณจิตใจขอบคุณความแข็งแรง ขอบคุณที่มีแม่สร้างมาเป็นอาภาพรและอาภาพรรู้สึกว่ามันจัดสรรอะไรได้หลายๆอย่างแล้วเพราะฉะนั้นเธอต้องจัดสรรตัวเองได้สิ
ทุกวันนี้ สามารถพูดได้ไหมคะว่า ความสุขของไฮ คือการได้เห็นแม่ของตัวเองมีความสุข
ใช่ พูดได้เลยค่ะเวลาเขายิ้มอะ โลกมันช่างสดใสมันช่างไร้เดียงสามันช่าง มีความสุขแต่วันไหนแม่ดื้อเราก็เครียดเครียด ทำไมเราปลดไอ้ความเครียดกับการแม่ดื้อไม่ได้ก็ไม่รู้
เกือบ30 ปีที่พี่ไฮทำงาน ไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีลูกแต่ดูแลทุกคน
เขารู้ดีกัน
แล้ว คุณไฮคะคุณดูแลตัวเองยังไงบ้าง เกือบ30 ปีที่พี่ไฮทำงาน ไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีลูกแต่ดูแลทุกคน
เขารู้ดีกัน
แล้ว คุณไฮคะคุณดูแลตัวเองยังไงบ้าง คุณให้รางวัลตัวเองแล้วคุณโอบกอดตัวเองยังไงบ้าง
ธรรมะนี่แหละไดจ๋าต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ถ้า มันมีปัญหาหรือว่าถ้ามันมีความทุกข์ขึ้นมาพี่ไฮจะมองว่า ความทุกข์มันก็ไม่ใช่ญาติเรา เพราะฉะนั้นทุกข์ได้แป๊บเดียวเราต้องรีบตัดเลยนะ มีอะไรให้เราดูตั้งเยอะแยะเราก็ดูคนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขาสักเซ็ตคนที่เขามีปัญหาแล้วก็ข้ามผ่านไปได้ยังไงพี่ว่าธรรมะเนี่ยมันทำให้เรามีทางออกจริง
มีทางตันบ้างไหมคะว่า ไม่ไหวอ่ะอันนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆเคยมีไหม
มี
แล้วทำยังไง
ข้ามมัน
ข้ามได้ยังไง
ปัญหา มันมีแก้ได้สมมติเรามีอยู่10เรื่องวันนี้เราอาจจะแก้ได้เรื่องเดียว พรุ่งนี้อีเรื่องนี้แก้ไม่ได้เดินข้ามมันไปเลยไปแก้ข้อที่3ข้อที่2แก้ไม่ได้ก็ที่4อาจจะไม่ได้ก็ข้ามมันไปแก้ข้อที่5จะเป็นอย่างเงี้ยได้ ปัญหาทุกเรื่องบางอย่าง ต้องรอเวลา
พี่ไฮแต่คนเราทุกคนน่ะ มันต้องมีการ โอบกอดและรักตัวเองด้วยวิธีใดๆก็ตาม
อืม อืม
ธรรมะใช่อาจจะช่วยในเรื่องของความคิด
อืม
แต่ในแง่ของการให้รางวัลตัวเองค่ะ
อืม
พี่ไฮให้รางวัลตัวเองด้วยอะไรหรืออะไรคือสิ่งนี้รู้สึกว่านี่แหละรางวัลของอาภา
นั่งนิ่งๆเชื่อไหม พี่เป็นคนที่ต้องสวดมนต์ทุกวันก่อนนอนและนั่งคุยกับพระพี่มีความรู้สึกว่าบางทีก็คุยกับท่านมองตาท่านเราก็ วันนี้เหนื่อยจังเลยอะ ลูกไปเจออะไรมาก็ไม่รู้อะ แล้วพี่ก็จะเปิด บทสวดของอาจจะเป็นธรรมจักรบ้างอาจจะเป็น อาราธนาศีลห้า แล้วก็ต่อด้วยการ เขาเรียกว่าอะไรอะ แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับนางฟ้าเทวดาให้กับพ่อแม่ให้กับญาติพี่น้องให้กับเปรตให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายสิ่งที่ฉันทำอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มาทำให้เรารู้สึกแย่ แย่ขนาดนี้รู้สึกหน่อยแล้วบางทีอยากร้องไห้ก็ปล่อยให้มันออกมาบ้างแต่ก็ไม่อยากให้ใครเห็นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะทุกคนอยากจะบอกเลยว่าถ้าความรู้สึกเนี้ยเรามีเลือดเนื้อคือมนุษย์มีหัวใจเหมือนกันอยากร้องเลยคนที่เป็นซึมเศร้าคนที่เป็นไบโพล่าหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามันเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้เยอะเกินไป เห็นไหมพอพูดถึงเรื่องธรรมะแล้วมันก็สอนเราได้อะไรตั้งเยอะ พอมันเก็บมากๆพอมันถึงเวลาจุดระเบิดเนี่ยเราเอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นมีอะไรแสดงมันออกมาเลยถ้าเขามีโอกาสได้คุยกับใครสักคนที่ฟังเขาได้ทุกเรื่องเนี่ยคุณพูดเถอะค่ะแล้วคุณจะโล่งแล้วคุณก็จะปล่อยมันไป ได้แบบ
อาภาพร นครสวรรค์ เด็กสาวคนหนึ่งที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดมากรุงเทพเริ่มจากการเป็นหางเครื่อง
อืม
ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายจนถึงวันนี้ อาจจะไม่ได้รวยเป็นมหาเศรษฐีแต่ก็มีความสุขมากกว่าใคร
อืม
ถามคำนี้แล้วกันค่ะว่าหากมีคำพีหรือคำพูดบางคำที่จะช่วยให้กำลังใจ
อืม อืม
คนที่มีความรู้สึกว่า
กำลังแย่
ทำไมไม่รวยสักที
อืม
ทำไมชีวิตมันยากทำไมฉันไม่เป็นหรือฉันไม่รวยเหมือนใครๆเขา
อือหือ
มีคำพีอะไรหรือถ้อยคำอะไรที่อยากจะฝากไว้ไหมคะ
ได้รู้ไหมคำนี้มีคนถามพี่ทุกวันเลย เข้ามาใน inbox เข้ามาเวลาพี่ไลฟ์สด เขาจะถามแบบเนี้ยทำไมหนูไม่รวยสักทีทำไมหนูทำอะไรก็มีแต่สิ่งล้มเหลว หนูขอเงินหน่อยสิ หนูอยากจะไปเปิดร้านทำนู่นทำนี่ หนูเจอปัญหาอย่างนี้อย่างนี้เหมือนที่ไดพูดเลย แบบเนี้ยถามพี่ทุกวันเลยพี่บอกว่า ทุกคนน่ะมันต้องเจอสิ่งเหล่านี้หมดแหละค่ะ เพราะฉะนั้น ลองสู้กับมันแล้วอดทนกับมันวันนี้เราอาจจะ เปิดร้านขายข้าวแกงนะวันนี้เราอาจจะได้ขายได้แค่100 เดียวถ้าของคุณอร่อยจริงอ่ะคุณใส่ใจกับการทำงานของคุณแต่ละงานที่คุณได้รับมอบหมาย มันต้องประสบความสำเร็จได้คิดดูนะพี่อยู่วงการกว่าพี่จะประสบความสำเร็จ9 ปีเพราะพี่กัดฟันทน มันต้องมีสักวันหนึ่งที่เป็นของพี่ พี่คิดแบบเนี้ยมันต้องมีสิเราทำด้วยใจเราทำเต็มที่ผิดเขาก็พร้อมให้อภัยเพราะเขารู้นี่ว่าเราตั้งใจทำ คนเราอ่ะมันไม่มีอะไรที่ไม่ผิดหรอกค่ะ คนที่ไม่ผิดคือคนนอนเฉยๆไม่ต้องทำอะไรอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นถ้าการทำงานมันมีผิดถูกผิดแก้ไขถูกลุยต่อ มันพร้อมที่จะแก้ไขอยู่แล้วมนุษย์ทุกคนเขา มีสมองสองมือเท่ากันหมด อยู่ที่ว่า ใครจะแตกฉานมากกว่ากันแค่นั้นเองอย่างไดเป็นคนที่เก่งมากแต่ไดก็เหนื่อยพี่รู้ว่าไดเป็นคนเหนื่อยมากพี่เฝ้าดูหนูตลอดเวลา ไดเป็นคนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้พี่
และพี่ไฮก็เป็นกำลังใจให้กับ หลายๆคนเยอะมาก บางคนน่ะเวลาเรามองคนที่ประสบความสำเร็จอะค่ะเราจะมองแค่ว่า เขารวย เขาประสบความสำเร็จ แต่เราลืมมองไปว่า กว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้อะ เขาต้องผ่านเราต้องเจออะไรมาบ้าง
เหนื่อยแค่ไหน
ไฮอาภาพรนครสวรรค์ วันที่เลิกแล้วค่ะ ต้องคิดว่า จะเลิกร้องเพลงแล้วค่ะ เลิกงานวงการแล้วค่ะหรือเลิกท้อแล้วสู้เพื่อวันที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้ และเธอคนนี้ก็เลือกที่จะสู้ เลิกท้อแล้วค่ะมีแต่ความสำเร็จแล้วค่ะบุคคลต้นแบบของเราในวันนี้อาภาพรนครสวรรค์ค่ะ
ขอบคุณค่ะไดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะ DNATALK บุคคลต้นแบบค่ะ หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO29 ค่ะ